ถึงกันสายใต้ใหม่นี่ไง ห้องแอร์ฉ่ำๆที่มีชาชักโรตีชาชักชาวเรือวิวสวยมากถ้าเกิดใครเดินไปตรงนี้นี่คือบ้านคุณตุ๊กทุกคนจ๋าบ้านคุณตุ๊กที่พักที่แบบตื่นเช้ามาอากาศสดใสมากจะไปหาของกินก็ง่ายแต่ถ้าเกิดใครจะสั่งอาหารเช้าตามสั่งก็มีนะ อ่าทำให้เรานึกถึงเอ่อโรงแรมพิษณุโลกเนาะที่เขาเทเราจำได้ไหมที่เล่าให้ฟังว่าเขาบ่ายสองของการติดต่อไปเขาบอกว่ามาเลยไปรีวิวให้ที่พิษณุโลกอยากไปไปโปรโมทโรงแรมเขาอย่างเงี้ยแต่พอสามทุ่มมาเปลี่ยนใจไลน์มาบอกว่าไม่ต้องไปแล้วคลิปจะไม่ไวรัลช่องของเราเนี่ยคือพูดง่ายๆเขาไปดูยอดคนติดตามช่องของเราว่ามีอยู่อย่างช่องที่กำลังถ่ายเนี่ยมีอยู่ สามพันห้าร้อย ถูกไหมฮะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ สี่พันห้าร้อย เลยประมาณนี้อีกช่องหนึ่งก็อีกพันกว่า พันสองร้อย พันสามร้อย มีสองช่องถูกปะเขาก็คงนึกว่า ช่องของเราอะ อ๋อคนติดตามน้อยไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ให้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ปรากฏว่าก็ส่งคลิปตัวอย่างของที่เขาทำอะนอนอยู่บนเตียงมีตัวดำๆอยู่คนหนึ่งอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะแต่คลิปของเขาว่ามันสอให้เห็นว่านั่นน่ะเหรอคลิปที่เขาไวรัลที่เขาแบบจ้างคนหรือให้คนทำรีวิวโรงแรมห้องว่ามีผ้าม่านเห็นไหมเราก็มีผ้าม่านบ้านคุณตุ๊กมีองค์มีแอร์แน่นอนทุกที่เตียงนอนนุ่มอย่างเงี้ยฮะแล้วเขาก็แบบ พูดในในในคลิปของ TikTok อะนะครับที่เขาส่งมาให้ดูอะเรารู้สึกแบบอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอรู้ไหมว่าที่ฉันจะไปรีวิวให้เธอเนี่ยไม่ได้รีวิวแต่โรงแรมนะแบบนั้นนะอย่างเงี้ยฉันก็ถ่ายได้เห็นไหมมีทีวีโจแบนมีมินิบาร์โต๊ะทำงานอย่างเงี้ยมันถ่ายมาให้ดูคลิปที่มันทำกันนะนะครับพูดง่ายๆว่าที่ทำบอก ให้โลกรู้แบบนี้ว่า มันเกินไป เราไปรีวิวเนี่ยเราไม่ได้รีวิวแต่โรงแรมนะไปสามวันสามคืนสมมุติอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายออกไปแต่ละวันไปร้านไหนไปเจอกินอะไรไปวัดถนนคนเดินเป็นวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เขากลับแบบตรงนี้ไงที่เขาพลาด ทุกคนพลาดในการทำความดีนะครับแต่รู้สึกเขาจะเป็นผู้จัดการนะฮะอันนี้เราไม่ได้ว่าเจ้าของนะฮะบางทีผู้จัดการก็มองเกมพลาดไปนะครับเป็นใหญ่เกินที่จะตัดสินเอ่ออะไรที่ผิดพลาดได้ทุกคนดูต้นลำไยสิ ชอบมากแล้วก็ตรงเนี้ยเดินไปทะลุก็จะมีคลองวิวสวยๆที่ข้างล่างนะฮะทุกคนให้เห็นแบบนี้เลยเห็นไหม ทุกโรงแรมฮะแล้วก็ในคลิปที่เขาส่งมาให้ดูก็จะมีตู้เซฟนิรภัย มีนู่นแสดงว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะถ้าไปที่นั่นเนี่ยแต่จริงๆไม่เกี่ยวหรอกค่ะบางโรงแรมเขาก็มีตู้เซฟนิรภัยบางโรงแรมก็มีมินิบาร์หรือว่าอาจจะจัมโบ้บาร์ นะครับแล้วก็มีอะไรกับไดร์เป่าผมอะไรก็ตามหิ้งเฮิ่งแต่ที่แน่ๆที่นี่ Wi-Fi เร็วมากนะ บ้านคุณตุ๊กแล้วก็มีปลั๊กสามตาหลายจุดเลยทุกคนนี่ก็หนึ่งจุดแล้วก็ ตรงนี้ก็ทีวีนี่แบบนอนสบายมาก นะครับ คือรักที่นี่มากอยากให้ทุกคนได้นึกถึงสายใต้ใหม่ว่าไม่ได้มีแต่เพียงรถที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัด สิบสี่ จังหวัดชายแดนใต้เอ่อภาคใต้แล้วก็หัวหินปราณบุรีเพชรบุรีเท่านั้นประจวบเท่านั้นแต่ยังมีนะครับ ที่พักน่ารักน่ารักทุกคนแล้วก็ตอนเย็นก็เดินไปสายใต้เซ็นเตอร์ไปกินขาหมูแม่ยงแม่ยิ้มนะทุกคนจ๋านี่หาโอกาส ที่เราได้รับนะฮะถือว่าเป็นความดีประเสริฐมากที่ให้เราช่องเล็กๆเนาะได้มารีวิวเนี่ยอาหารตามสั่งจะไปนั่งกินตรงนี้ก็ได้สั่งถึงห้องก็ได้เขาจะมาส่งหรือไม่ก็ไปรับเองใช่ไหมมีรถออกตลอดทั้งวันเลยจะไป เอ่อหัวหินปราณบุรี เขาเต่า ชุมพรนาสารพุนพิน นาชะอวดอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคน ความดีมันทำยากนะฮะทุกคน ใช่ไหมฮะแต่ที่นี่เนี่ยคุณภาพคับแก้วจริงๆนะฮะก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะบางคนเดี๋ยวเราจะไปเม้นไปบอกต่อชาวโลกไปเขียนรีวิวในในเพจแล้วก็จะขอแบบพูดจากใจเลยแล้วรอตามกันนะครับทุกคนว่าเราเขียนว่าอะไรทุกคนจ๋าเห็นไหมจากตรงเนี้ยพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะก็จะไปอืม สุพรรณบุรีแล้วทุกคนจ๋าไป รีวิว งานพุ่มพวงดวงจันทร์นะวัดทับกระดานทุกคนก็นั่งรถตู้ตรงนี้ไปเก้าสิบกิโลเก้าสิบบาท นี่ฮะมีนกมีนกตอนเช้าๆอากาศดีมากทุกคนจ๋าวันนี้วางแผนเอาไว้ว่าจะไปรีวิวข้าวมันไก่แต่ปรากฏว่าโดนเทอีกแล้วทุกคน ที่เล่าให้ฟังใน อี พี ที่แล้วฮะอันเนี้ยเป็นข้าวมันไก่ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะ อาตอบรับเรียบร้อยแล้วแล้วปรากฏว่าอีท่าไหนก็ไม่รู้ มาเปลี่ยนใจบอกว่ากระทันหันเกินอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้โกรธนะเราถือว่าอ๋อถ้าไม่ดีจริงนะฮะเราก็ไม่ไปแน่นอนคุณต้องดีฟ้าดินต้องเปิดนะฮะไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆคุณจะเข้าร้านไหนแล้วเขาจะต้อนรับ อ๋อคุณอยู่เสมอนี่แสดงให้เห็นอันหนึ่งว่า มันเป็นโอกาสนะฮะเราก็หาร้านใหม่แต่วันนี้วางเอาไว้ว่าจะไม่ไป ร้านหาของกินอะไรเยอะแยะมากมายฮะเดี๋ยวจะบอกว่าเห็นแก่กินแต่จะไปตั้งใจจะไปวัดจำปาเนาะ น่าจะนะทุกคนเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นความสวยงามจริงๆเพราะว่าเคยไปแล้วแต่จะให้ทุกคนค้นหาในช่องเองไปดูคลิปเก่าๆอย่างเงี้ยก็คงยากอ่ะเพราะมันเป็นร้อยคลิปคลิปเป็นพันคลิปแล้วอ่ะ นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโพสต์ก่อนนี่คืออากาศตอนเช้าๆที่ บ้านคุณตุ๊กนะฮะที่พักติดกับซอยซอยนี้เลยเข้ามาเก้าสิบเมตรถนนใหญ่ถนนทางหลวงคู่ขนานเนี่ยฮะ เลี้ยวซ้ายไปสุพรรณไปนนทบุรีนครปฐมเลี้ยวขวาไปปิ่นเกล้าไป เอ่อสายใต้เก่าแล้วก็วัดไก่เตี้ยแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปฮะทุกคนจ๋า จริงๆมีจักรยานนะ ว่าจะขอยืมแต่ว่าเอ่อรู้สึกว่ามันไม่สะดวกฮะเดี๋ยวรถจักรยานอาจจะไม่ปลอดภัยถ้าปั่นไปรถมันเยอะด้วย แต่ถ้ามีปั่นไปได้ก็ดีนะทุกคน เนาะเดินไปนี่มันก็ อาจจะใช้เวลาแต่ถ้าปั่นจักรยานนี่มัน make a difference เลยแหละอืม เนาะ โอเคไหมนะครับดูนอนสบายมากทุกคนจ๋า สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราโพสต์ก่อนออกไปเนาะไปวัดจำปากันทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ